จ้าทุกคนดาวจะตำน้ำพริกนะแทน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 ได้ปลาทูมาจ้า นี่จ้าทุกคนทอดมาจากที่ร้าน วันนี้จะตำน้ำพริกปลาทูจ้า อันนี้ทำผัดเบบีทำผัดกะเพราเบบีให้พี่ชาย นี่จ้านี่จ้า นี่จ้าเสร็จแล้ว น้ำพริกปลาทู <laughs> กินหมูเดียวทุกคน ไม่ค่อยเผ็ดนะพริกอันนี้เราจะใส่น้ำปลาไป อันนี้ไม่ได้ใส่ ปลาทู นี่ปลาทูที่ อีกสองตัวจ้ะ น้ำลายแตกน้ำลายแตกนี่ นี่จ้า นี่หัวก็ไม่ทิ้งนะ เอ้า ลืมเสร็จ หัวก็ไม่ทิ้งนะทุกคนนี่ อันดับแรกที่กิน ตาปลาทูจ้า มีใครชอบบ้าง <coughs> ตาปลาทู ทอดตั้งแต่เมื่อคืนนะมันเลยไม่ค่อยกรอบ ก็เริ่มเหนียวอยู่นิดหน่อย แต่ก็ยังกินได้ อร่อยมาก <laughs> แถวดาวอยู่เนี่ย ปลาแมคคาเรลไม่ค่อยมีนะทุกคน เพราะว่ามันหนาวอะเนาะก็ส่วนใหญ่จะเป็นปลาแซลมอน ปลาทอสปลาทูซะส่วนใหญ่อืมปลาเนื้อขาวอะค่ะแต่ไม่ค่อยมีแมคคาเรล ทุกคนถ้ากินข้าวกับน้ำพริกแบบนี้กินกับมืออร่อยนะ ดาวล้างมือแล้วแหละ <laughs> นี่ตอนปลาทูไม่ได้ตำให้แหลกนะนี่อย่างนี้เลย ไม่เผ็ดไม่เผ็ดอะไรไม่เผ็ดนะคะ ลืมเอาผักผักอยู่ในตู้เย็น นี่จะคำ คำใหญ่ๆไปเลย อืม อร่อยมาก